ปัจจุบันมนุษย์เราต้องดูแลตัวเองเป็นประจำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Bioastin ที่มีส่วนประกอบของแอสตาแซนติน วิตามิน A วิตามิน E และลูทีน คำเตือน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค
I take BioAstin.
I take BioAstin.
I take
BioAstin.
BioAstin is made on the Big Island of Hawaii and is nature's way to reduce joint soreness and discomfort.
I've been taking BioAstin for about 10 years now, and I've noticed the difference in my lifestyle. And I can surf for hours and hike for days.
Join the thousands who say,
I take
BioAstin.
BioAstin Hawaiian Astaxanthin is available at natural food, grocery, and all major retailers.
สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับ BioAstin ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากโรงงานในสหรัฐอเมริกา สุขภาพที่ดีต้องไขว่คว้าเรียกหา BioAstin ของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกา สาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกา BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ย้ำ BioAstin ฝาแดงเท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฝันครุสุดาวันมาเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะเคยเป็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็มึนหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือว่านั่งอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยโอ้โหเหน็บชามาแล้วล่ะค่ะหรือว่าเล่นโทรศัพท์ปุ๊บหรือว่าขับรถเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะนิ้วมันล็อกๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการเหล่านี้เนี่ยมันส่อหรือมันเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรกันบ้างหรือเปล่านะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะอาจารย์ภูริศนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหที่พูดไปเมื่อกี้นี่ไม่ใช่คนอายุเยอะเลยนะอาจารย์
ครับ
ตัวฝันเองเนี่ยแหละ
ครับ
<laughs> ค่ะอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเสี่ยงต่อเป็นโรคอะไรในอนาคตไหมอาจารย์คะ
ก็คือเลือดไหลช้า เลือดขึ้นเลี้ยงสมองช้าลง
อืม ค่ะ
พอเลือดขึ้นเลี้ยงสมองช้าลงมันจะสั่งให้เอ็นล็อกนิ้วล็อก โดยเฉพาะเอ็นเส้นใหญ่นี่ล็อกก่อนเราจะปวดเมื่อยบริเวณนี้
อ่า ค่ะ
หลังจากนั้นก็ลามไปที่อวัยวะต่างๆให้มีการล็อกให้มันยืดได้ไม่หมด
อืม อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอาการของการนิ้วล็อก เท้าล็อกขาล็อกอะไรต่างๆนะบางคนก็คอล็อกบิดแล้วกลับไม่ได้
อ่า
อะไรที่เกี่ยวกับการล็อกของเอ็นนะฮะ
อืม
สาหร่ายแดงช่วยได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปผ่าในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการผ่านะผ่าเอ็น
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัดเอาพังผืดที่ก่อเอ็นออก
อืม คือไอ้ตัวที่ไม่ต้องการอืม
ซึ่งถ้าเราผ่าอย่างนี้เราก็ต้องผ่าทุกๆ6เดือนมันจะก่อตัวทุก6เดือนนะครับนั่นคืออาการของเลือดขึ้นเลี้ยงสมอง
แสดงว่าไม่จบไม่สิ้นผ่าอยู่ตลอดเวลา
ไม่พอ คือเราอย่าไปฝืนมันสมมุติว่านิ้วมันดึงได้ไม่หมดเนื่องจากมันล็อกจากสมองพอเราฝืนปุ๊บมันจะสร้างพังผืดขึ้นมาซีนพอนานๆปุ๊บล็อกถาวรเลยต้องคอยผลักอยู่ตลอดเวลา
อืม อื ม
อาการเหล่านี้ถ้าในอเมริกานี่จะมีการไปผ่า
ค่ะ
นะในอังกฤษในอเมริกาแต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่สาหร่ายแดงบูมเนี่ย หมอที่ทำอาชีพนี้ก็ต้องเลิก
อาก็ไม่ต้องไปผ่าแล้ว
ครับ ไม่ต้องผ่าครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปดูแลทุก6เดือนอย่างที่อาจารย์บอกด้วยเออแล้วเรื่องของเหน็บล่ะอาจารย์เกี่ยวด้วยไหมคะเหน็บชาเนี่ยเวลานั่งนานๆโอ้โฮเหน็บกินขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ คือท่อเลือดตรงข้อพับเนี่ยมันจะสึกหรอกว่าตรงจุดอื่นเพราะฉะนั้นเวลาคนเป็นโรคเหน็บชาพอนวดตรงเนี้ยตรงข้อพับทุกจุดเนี่ยนะ
ค่ะ เออ
จะรู้สึกมันเบามันได้แรงนะครับก็คือท่อเลือดตรงนี้มันจะต้องมีสารอาหารที่ไปเลี้ยงให้มันมีความเหนียว
อ๋อค่ะ อืม
อันตัวที่ทำให้ท่อเลือดเหนียวตอนนี้ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดไม่ว่าจะผลไม้
ค่ะ
สีม่วงทุกชนิดนะฮะ
อืม
จะมีสารต้านอนุมูลอิสระคือสารทำให้ท่อเลือดเหนียวนั่นเอง
ค่ะ
ไม่ได้ทำหน้าที่อื่นหรอกคำว่าต้านอนุมูลอิสระแต่สาหร่ายแดงเนี่ยจะมีสารแอสตาแซนทีนซึ่งสูงกว่าสารตัวอื่นทั้งหมด
อา อืม อืมก็คือเป็น number one ได้เลยนะคะสำหรับสาหร่ายแดง
เป็น ถือว่าเป็นราชันของการต้านอนุมูลอิสระ
อื้อฮือ
คนที่กลัวการเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ต้องกินแต่ถ้าเป็นมะเร็งแล้ว
อืม
ต้องกินตัวอื่นด้วยตัวนี้ไม่อยู่แต่ถ้าไม่เป็นทีเนี่ยนะ
อ๋อ เหรอคะ เออ
ทานไปไม่เป็น
ก็ตอนแรกปวดแขน ไปหาหมอเป็นพังผืดหมอจะผ่าตัดตรงนี้ ก็ยังไม่ผ่าก็ไม่ให้ทำอะไรทำอะไรไม่ได้มันจะปวด ก็ลองสั่งมาทานหนึ่งกระปุก ก็หายค่ะรู้สึกดี ก็เว้นวรรคมาได้พักหนึ่ง ก็รู้สึกปวดอีก ก็เลยสั่งมาทานอีกมันก็รู้สึกดีขึ้นจากที่เราเคยปวด ทำอะไรไม่ได้เงี้ยนะคะมันก็หายไปนะคะชาเท้าอะไรมันวูบวาบวูบวาบพอเรามาทานแล้วมันก็ดีขึ้นรู้สึกว่าเราจะถูกกับยาตัวนี้ก็อยากทดลองนะคะว่าโฆษณานี้จะเป็นจริงไหมโฆษณาเหลือเชื่อเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากลอง ก็ตัดสินใจสั่งผลิตภัณฑ์สไลด์แดงนะคะมาทานพอทานเข้าไปอาการวูบวาบนี่มันก็หายค่ะแล้วอาการปวดเมื่อยมันก็รู้สึกดีขึ้นมานะคะ สามารถยืนยันได้ค่ะผลิตภัณฑ์สาหร่ายแดงตัวนี้นะคะ ตาก็รู้สึกชัดขึ้นค่ะ แบบเหมือนว่าตอนแรกเลยสายตาก็จะผ้ามัวขับรถอะไรไกลๆกลางคืนจะขับไม่ได้กับมอเตอร์ไซค์นะคะบางครั้งอ่ะ ตอนนี้ดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากเลย
แล้วอยากรู้ไหมคนเป็นมะเร็งดูตรงไหน
อยากเอาดูได้ด้วยเหรออาจารย์
<laughs>
ดูยังไงคะ
มะเร็งจะเลือกเป็นเฉพาะคนที่ผิวแห้งท้องผูก
ผิวแห้งท้องผูกจำไว้เลยนะ
ครับ หรือ
สาวๆคนไหนที่ไม่ค่อยถ่ายเป็นชีแบบประจำวันที่ดีเนี่ย
ครับ แล้วผิวแห้ง
ผิวแห้งเนี่ย
ผิวแห้งคือไม่มีน้ำมันนะไม่เกี่ยวกับเหงื่อนะเหงื่อออกไม่เกี่ยวต
เหรอ อื้มๆ
องมีน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยทำหน้าที่ในการจับอนุมูลอิสระหรือจับสารพิษออกมาทางผิว
ค่ะ
นะครับสังเกตหมูป่าเนี่ยเวลาเขาจะเอาน้ำมันออกจากตัวเนี่ยเขาจะไปกินสารพิษ
อืม เออ ค่ะ
ไปกินเห็ดชนิดหนึ่งเรียกว่าเเห็ดสุการะมัทวะ
เออ อืม
นี่คือเห็ดพิษ
ค่ะ
คนกินไม่ได้ตายแต่หมูป่าเขาจะกิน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 พอกินปุ๊บเนี่ยน้ำมันตามตัวหมูเนี่ยมันจะวิ่งมาดูดสารพิษ
อืม ค่ะ อา
มาจับสารพิษแล้วก็ดันออกทางผิวมันก็จะยืนให้น้ำมันย้อย
อ๋อเหรอ
นั่นคือการดีท็อกซ์สารพิษออก
ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำหนักในตัว
อันนั้นก็คือเป็นชีวิต
เอาไขมันออกมามันไม่อยากอ้วนไงมันเอาไขมันออกมาคือกินสารพิษเข้าไป
อืม แต่คนทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ตับของคนยังไม่ดีเท่าตับหมู
อาก็ต้องแยกกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็ต้องผิวมันสัตว์ทุกชนิดในโลกนี้ต้องผิวมัน
ค่ะ อืม
ถ้าผิวแห้งอันตรายแล้วครับสารพิษอยู่ข้างในออกไม่ได้
อา อ๋ออย่างงี้
ก็เลยกลายเป็นอาหารให้กับมะเร็ง เพราะใครที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแข็งเนี่ยส้นเท้าแข็งเพราะน้ำมันไปเลี้ยงไม่ได้
อืม เหรอคะ อา
ส้นเท้าแข็งส้นเท้าแตกคนนั้นถึงมีสิทธิ์เป็นมะเร็ง
อืม โอ้โฮอย่างงี้ต้องรีบพิสูจน์ตัวเองแล้วนะคะ ดูซิว่าผิวแห้งหรือเปล่า แล้วท้องผูกบวกเพิ่มเข้าไปอีกไหม ยังไม่พอส้นเท้าที่มันแข็งๆเนี่ย
ครับ
อันตรายแล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้
ให้ท่อเลือดเหนียวให้
ท่อเลือดเหนียวมากขึ้น
เชื้อโรคเนี่ยชัยชอนไม่ได้
อืม
มันคอยชัยชอนให้ท่อเลือดมีการอักเสบ
คือ
พอมีการอักเสบมันถึงก่อตัวเป็นมะเร็ง
ค่ะ หมายถึงเขาเหนียวแล้วเขาแข็งแรงด้วย
ครับต้องให้เหนียวตลอดเวลาเพราะว่าคนที่ผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกแล้วเนี่ย
อา ค่ะ
ท่อเลือดเขาแตกเมื่อไหร่หรือท่อเลือดเขามีการอักเสบเมื่อไหร่ตรงนั้นก่อตัวเป็นมะเร็ง
อืม นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ว่าเรื่องผิวเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องโรคต่างๆของเราได้ด้วยนะคะซึ่ง
ครับ ครับ
BioAstin ของเราส่งผลต่อเรื่องผิวยังไงอาจารย์
คือผิวมันโดนปกป้องอ่ะ
อืม
ส่วนไหนที่โดนแสงอาทิตย์เราสังเกตส่วนนั้นจะเหี่ยวย่น
ใช่ๆเพราะเขาจะเอาแบบ
ทำไมคนบ้านนอกหน้าเหี่ยวย่นแต่ตัวทำไมไม่ย่น
เออ
เพราะมีเสื้อคลุมอยู่
อ๋อคือตรงไหนที่โดนแดดเนี่ย
เหี่ยวย่นหมด
คือที่เขาบอกว่าเขาจะเอาความชุ่มชื้นเอาน้ำออกจากผิวใช่ไหม
ครับ ล้างมือโดนแดด
อืม ค่ะ
ไม่ใส่ถุงมือเวลาขับรถไถเวลาทำนาล้างมือก็เหี่ยวย่น
เออดำนะ ดำและเหี่ยวอืมค่ะ
เหี่ยวย่น แสงแดดเลย10 โมงไปแล้วเนี่ยไม่ดีนะจะทำให้ท่อเลือดแข็งเปราะ
อืม ค่ะ อืม
พอท่อเลือดแข็งเปราะเลือดก็ไหลช้าก็เลยทำให้เหี่ยวย่น
อาค่ะ
เพราะสาหร่ายแดงเนี่ยถ้าทานไปสัก2กระปุกไปแล้วเนี่ย
อืม
คุณตากแดดไปเลยอย่างเคดดี้อย่างคนที่เป็นทำงานกลางแดดนะ
อืม อา ต้องอยู่สนามกอล์ฟต้องอยู่แบบหรือเอาง่ายๆเลยอะคุณแม่ค้าทั้งหลายอะ
อย่างเงี้ยนะ ครับ
ตลาดนัดเดี๋ยวนี้ต้องตั้งบ่ายสอง
ครับ
ขายเย็นก็ตามแต่ตั้งบ่ายสองเนี่ยแดดกำลังมาเลยนะอาจารย์เออ
ใช่ ครับ ปกป้องผิวเหนือกว่าวิตามิน E 550 เท่า
โอ้โฮเยอะอะ
ทำให้ท่อเลือดเหนียวเหนือกว่าวิตามิน C 6,000 เท่า
อื้อฮือหลักพันเท่านั้น
เหนือกว่าสารต่างๆเยอะแยะในโปรชัวเรามี
นะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเบอร์ข้างล่างได้เลยเพราะว่าทีมงานของเรา call center นะคะพร้อมให้คำปรึกษาให้กับคุณผู้ชมเผื่อใครที่มีข้อสงสัยอาจจะป่วยเป็นโรคต่างๆอยู่ทานได้ไหม
ก่อนมันจะเหนื่อยเจ้าเหนื่อยง่าย ก่อนที่ยังไม่ได้ทานนี่มันมือมันจะชาหน่อยเวลาเรากำอย่างเงี้ยนะไม่ค่อยติดอะนะข้างนี้ยังมีอยู่เลยข้างนี้ติดละ เอาไปบำบัดอะเนาะ ไปจุ่มน้ำร้อนนี่เนาะไปได้3 วันค่ะ มันก็ยังเดิมอะเจ้ามันบ่หายเจ้าหลังจากทานแล้วมือมันอ่อนลงอะแต่ก่อนมือมันแข็งเนาะยายนี่ยังดีขึ้นละ แต่ก่อนนี่เป็นอ่อนขานี่จะลากเนาะ ขาลาก แล้วก็ขาแขนนี่ก็หนีบแบบเนี้ยนะขาก็ลากข้างนึงอะเดี๋ยวนี้ขาแขนนี่ก็ติดอยู่แต่ว่า แกจะดีขึ้นเพราะว่า มันไม่ค่อยลากละ ดีมากเลยเจ้าเพราะว่ามือนี่มัน กำอย่างนี้ไม่ได้มันได้เนาะเดี๋ยวนี้มันกำได้เนี่ยมันยังไม่ติด ยังไม่สนิทเลยนี่นะ แต่กำได้อยู่แต่แบบปวดละ ใครที่มีปัญหาก็ขอให้กินตัวเนอเพราะว่าพี่กินดี เขากินดีเนาะเขาก็อยากแนะนำให้เปิ่นได้กินตัวเพราะว่าเขาเบาขึ้นเขาก็อยากให้คนอื่นเบาด้วยเนาะ แบบหายด้วยเนาะ กินแล้วจะได้หายอ่ะ
อย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวนี้เนี่ยนะสาวๆเขาก็ดูแลกันแบบรวบรัดตัดตอนหรืออะไรที่มันง่ายมากขึ้นเขาไปเข้าสปาขัดผิวดึงผิวฉีดผิวอะไรกันอย่างเงี้ยอาจารย์ของเราเนี่ย BioAstin มันต่างจากเขายังไงอาจารย์คะ
คือขัดผิวเนี่ยผมนึกไม่ออกว่ามันไปช่วยอะไรได้ในการขัดผิวเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามันไปเอาเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริงๆ แค่ทำให้เลือดมันไหลเวียนดีเนี่ยนะเหมือนเด็กๆทำไมผิวเขาดีล่ะ
ค่ะ เออนั่นน่ะสิ
จับเด็กมันเด้งเด้งเด้ง
เด็กก็ไม่เห็นต้องขัดผิวเลยเนาะอืม
ผิวลื่น การที่เราไปขัดเนี่ยอย่างกระนี่มันขัดไม่ได้อยู่แล้วกระมันเกิดจากก๊าซคาร์บอน
อยู่ข้างในนะ
ถ้าคุณกินอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนเยอะนะกินขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบกินขนมทอดกรอบกินจับฉ่าย
อืม โอ้โห
กระขึ้นแน่นอนยังไงก็กระขึ้นก็หันมากินผักสด
ทีเรื่องกินยังกินจากข้างในแล้วคุณจะมาแก้ข้างนอกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เอาเลเซอร์ลงก็ไม่จบ
เออ
นะครับนั้นทานสาหร่ายแดงมันก็จะทำให้ผิวเราดีในระดับหนึ่งแล้วต่อไปเราก็ไปทานผักทานผลไม้มันถึงจะไม่แก่
อืม เหมือนเสริมกันเข้าไปแทนที่ว่าแบบเราทานของสดอย่างเดียวบางทีมันก็ช่วยไม่ได้เพราะเราทานมาไม่ดีมาเยอะขนมปังคุกกี้โอ้โหเมื่อกี้อาจารย์พูดแบบโดนทั้งนั้น
ครับเสริม ครับ คือ อาหารที่ฝรั่งชอบกิน
ค่ะ
เราไปลูบดูผิวฝรั่งลูบปุ๊บเดี๋ยว ผิวก็จะไม่มีความลื่นเลย
อืม อืมเออใช่
ขรุขระมากเพราะพฤติกรรมการทานอาหารที่สุกแล้วสุกอีก
ค่ะ อืม
เป็นอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนสูงทำให้เป็นโลหิตจางง่าย
อืม
ทำให้ท่อเลือดเนี่ย เขาเรียกเม็ดเลือดแดงมันจะแตกขากลับ
ค่ะ
แตกขากลับคือช่วงที่มันขนก๊าซคาร์บอนมาฟอกที่ปอดเนี่ยพอแตกปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันก็จะกลายเป็นฟิล์มคาร์บอนขึ้นตามตัวเป็นกระขึ้นตามตัวนะครับ
โอ้ อืมเพราะฉะนั้น
จริงๆเราแก้ได้หมด
เพราะฉะนั้นเราดูสังเกตตัวเองย้อนกลับไปถึงสาเหตุหลักๆก็คือสังเกตที่ผิว
นะฮะ ครับ
ถ้าผิวแห้งเริ่มมีอะไรที่ตอนเด็กๆไม่มีเช่นกระ
ครับ
หรือฝ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
ไฝ ก็เหมือนกัน
ไฝด้วยเหรอ
ไฝก็คนนี้มีไฝเยอะนั้นเสี่ยงต่อมะเร็งทั้งนั้น
เหรอ
คนที่มีไฝมีกระเนี่ย
โอเคโอเค
นั่นคือบ่งบอกถึงคุณมีก๊าซคาร์บอนเยอะซึ่งเป็นลมหายใจของมะเร็ง
อ่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเราทาน BioAstin เนี่ยช่วยได้ไหมช่วยให้แบบ
คือช่วยได้ในระดับหนึ่งสัก
ผิว
70%
ก็เยอะนะอาจารย์
นะ อย่าเรียกว่า 100%
ค่ะ
นะครับช่วยได้นะมือคือถ้าเขากินผักดิบ
เจ็ด อืม
นะที่ไม่มียาฆ่าแมลงแล้วกิน
อ่ะ
BioAstin นะครับ
ค่ะ
กระไม่ขึ้นเด็ดขาด
เอออันนี้ก็ทำให้ผิว
ถ้ามีกระก็จะจาง
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของเคสสายตากันบ้าง
ครับ
บางคนเนี่ยสายตานะคือปกติเนี่ยอาจจะมองเห็นดีแหละแต่วันดีคืนดีมันก็มองไม่ค่อยชัดบางทีดูแบบขนาดนี้ก็ยังต้องหลีตาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์คะเรื่องของสายตาสาหร่ายแดงเข้าไปช่วยได้ด้วยเหรออาจารย์
ครับ สายตาต้องแบ่งเป็น2อย่าง1 โรคตา
อืม ค่ะ
โรคตาคือตาต้อ
อ่าต้อ
ต้อเนื้อต้ออะไรพวกนี้ไอ้ตรงนี้เราไม่ได้โดยตรง
อ๋อ ต้อต่างๆนะ
ครับแต่การซูมของสายตาเช่นมองไกล
อืม
ต้องใส่แว่น
ค่ะ
มองใกล้ก็ต้องใส่แว่น
อืม
ต้องมีแว่น2อันขับรถอันหนึ่งแล้วก็
อ่านหนังสืออีกอันโอ้โห
ไว้ดูหนังสืออันหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ได้ผลครับ คือมันได้เรื่องเอ็นไงการซูมเข้าซูมออกเหมือนกล้องถ่ายรูป
เออเออ ค่ะ อืม
มันจะมีการซูมเข้าซูมออกมันคือกล้ามเนื้อถ้าเรามองไกลแล้วมามองใกล้แล้วพร่ามัวเนี่ย
เออ
สาหร่ายแดงช่วยได้โดยตรง
แน่นอน
โดยที่บางคนก็ทิ้งแว่นได้เลยนะแต่ถ้าโรคเกี่ยวสายตาต้อเนื้อต้ออะไรต้อหินเนี่ยไอ้ตรงนั้นอาจจะมีผลพลอยได้บ้างสาหร่ายแดงคือสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไหวทุกส่วนในร่างกายที่มีการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม อืม อาก็จะไปช่วยจุดนั้นได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ใส่ตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงดิก็เลยกิน แล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีเอาก็สายตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เห็นหมดเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไร ทานก่อนอาหารเช้า2 เม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหาร2 เม็ด ทานประมาณสัก10 นาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมง ได้ผลดี ดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกว่าให้เรื่องไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฟ้าตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล
ถามหน่อยว่าใครทานได้บ้างหรือว่าใครจำเป็นต้องทานอาจารย์
ครับถ้าเราเป็นนักกีฬา
อืม
อยากจะวิ่งแข่งให้เร็วกว่าชาวบ้านตองทาน
อยากเข้าเส้นชัยก่อนใคร้
นะ
อ๋อ
ถ้าเราอยากให้ผิวเราสวยเวลาโดนแดด
ค่ะ
เราเป็นนักกีฬาหรือเป็นแคดดี้หรือเป็นอะไรแล้วแต่ที่ทำงานกลางแดดหรือเป็นดาราเราก็ต้องถ่ายกลางแดดบ้าง
อืมอืม สาวๆเนี่ยค่ะ อืม
ถ้าอยากปกป้องผิวเราเนี่ยให้เหนือกว่าไอ้ทาโลชั่นเนี่ย
อา
ก็ต้องสาหร่ายแดง
เพราะอะไรรู้ไหมบางคนหรือเอาไม่ต้องคนไกลตัวแหละตัวเราเองเนี่ยนะคะตัวฝันเองเนี่ยบางทีทาโลชั่นทากันแดดทามอยเจอไรเซอร์อะไรก็ตามแต่ยังไงเวลาไปโดนแดดมันก็คล้ำ
ก็เกรียมคล้ำ
เออ
นะถ้าได้สาร astaxanthin เนี่ยมันเหมือนมีคนกางร่มให้เรา
อืม
พอโดนแดดปุ๊บมันกางร่มภายใน5 นาทีเลยนะ
ค่ะ
สีผิวเราเปลี่ยนภายใน5 นาที
เออคือสว่าง
เปลี่ยนแบบสวยนะ
ใช่ไหม
มันออกอมชมพูไงเพราะตัวมันออกสาหร่ายแดง
ค่ะ อา
มันจะมีสารสีชมพูปกป้องผิวเราทำให้ผิวเราเอ้ยเป็นทำไมเป็นสีชมพู
เออ
ผิวเราสวยเมื่อโดนแดดไง
ที่เขาเรียกว่าขาวอมชมพู ซึ่งวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันเบอร์โทรขึ้นข้างล่างแล้วนะคะ ขอแยบอาจารย์นิดนึงว่าเป็นความดันทานได้ไหมอาจารย์
ถ้าเป็นความดันที่เกิดจากท่อเลือดแข็งเปราะ
ค่ะ
นะ
อืม
ยืดหยุ่นไม่ได้ทำให้เลือดไหลช้าเนี่ยได้ผลแน่นอนนะความดันมันมีตั้ง3ความดันความดันจากไขมันความดันจากลิ่มเลือด
ค่ะ อืม อืมอะไรอีกอะ
ความดันจากเบาหวาน
อ๋อ
คือมันไปตัวทำให้ท่อประปาหรือท่อเลือดของเรามีการยืดหยุ่นได้
อาๆ ค่ะ
ทำให้เลือดไหลคล่องแต่น้ำเลือดข้างในจะมีปัญหาหรือไม่นั้นเราแก้อีก
อืม อีกทีหนึ่งนะ
ใช่ไหมน้ำเลือดข้างในเป็นหวานเราต้องไปแก้เบาหวานเขาเป็นตัวซีลท่อเลือดให้มันยืดหรือหดได้ให้มีความเหนียวยืดหยุ่นได้
อืม ค่ะ อืม อืม
ตามสภาพของท่อเลือดต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นะครับนั่นคือได้ในขอบเขตนี้
อาก็จะไปช่วยเกี่ยวกับท่อเลือดให้ยืดหยุ่นได้นั่นเอง
ครับ ให้เหนียว
เออให้มันเหนียวมากขึ้นนะคะ
ให้มีความเหนียว
เพราะฉะนั้นผมเปิดดูจานดำ แล้วก็สั่งซื้อ เอาลองเอามาทานเกินมีสุขภาพไม่ค่อยดี เกี่ยวกับเรื่องขาข้างขวาเนี่ยมันจะชาชาแล้วก็เป็นตะคริวบ่อยมาก ในทีวีรู้สึกมันจะมีเคสแบบนี้ด้วยก็เลยลองสั่ง ประมาณสักครึ่งกระปุกเห็นผลเลย แล้วก็หายไปเลย เกี่ยวกับเรื่องของชากับ ตะคริว สุขภาพดีผิวพรรณก็ดี อยากบอกคนอื่นให้ทานด้วยแหละ จริงๆ ผมมั่นใจว่าได้ผลแน่นอน แล้วก็ว่ากันตามจริงแล้วสุขภาพผมเป็นมากกว่าที่บอกให้ฟัง แต่นี้ผมหยิบเอาเฉพาะบางตัวเท่านั้น ที่มาเล่าให้ฟัง อย่าลืมนะครับ ท่านที่มีปัญหาคล้ายๆผมอ่ะอย่าลืมสาหร่ายแดง BioAstin ฝาแดงนะครับจากอเมริกาเท่านั้นรับประกันได้ผลแน่นอน
ทีนี้อาจารย์ย้ำหน่อยหลายคนอาจจะสงสัยอยากรู้ช่วงต้นชั่วโมงเนี่ยเราบอกไปว่ามึนหัวโดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนิ้วล็อกนิ้วเกร็งแล้วก็เหน็บชาต่างๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าอนาคตเสี่ยงต่อเป็นโรคน่ากลัวใช่ไหม
ครับก็คือท่อเลือดถ้าตีบเนี่ย
อืม
ถ้าตีบในสมองปุ๊บก็อัมพฤกษ์อัมพาต
โอ้โฮ
นะถ้าตีบตามร่างกาย
ค่ะ
ขาชามือชาก็นั่งเป็นเหน็บชาแล้วก็ส่งผลให้
อืม อืม
เป็นโรคเป็นมะเร็งได้ง่าย
อืม
คือเลือดไหลช้าเมื่อไหร่เป็นมะเร็งทันที
ค่ะ
มะเร็งจะไม่เป็นกับคนที่เลือดไหลเร็วนะมันต้องทำให้ท่อเลือดเราโล่งไว้ตลอด
เออ อา
มะเร็งไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
อัมพฤกษ์อัมพาตไม่เป็นแล้ว
อืม
นะที่ผมบอกอาการดูภายนอกก็รู้แล้วว่าคนนี้จะเป็นโรคอะไรในอนาคตถ้าผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกคนนั้นเตรียมตัวเป็นมะเร็ง
เออ เออแต่
นะถ้าเริ่มมึนหัวเริ่มมึนศีรษะหน้ามืดคนนั้นมีสิทธิ์เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม อ
นะครับหรือตอืนนี้เราเป็นเบาหวานอยู่ด้วยเนี่ยนะยิ่งส่งผลอย่างรวดเร็วเลย
ม อื้อฮือยิ่งแทรกซ้อนใหญ่
ให้เป็นโรคคือบั้นปลายต้องเป็นโรคหนักแน่นอนถ้าไม่รักษานะอย่างคนที่ทานยาโดปเป็นประจำนี่นะ
อืม ค่ะ
คุณทำใจได้เลยคุณหัวใจวายหรือมันก็เส้นเลือดโลหิตตีบตันหรือแตก
อืม คือเตรียมตัวได้เลยเนี่ยนะ
แน่นอน เตรียมตัวได้เลยฮะ
อ้อ
เพราะเราป้องกันได้ไง
ค่ะ
ถ้าจำเป็นต้องกิน
อืม
เราก็มีตัวนี้ปกป้องเราไปในตัวด้วย
อาช่วยคุณผู้ชมได้นะคะแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เป็นมะเร็งอาจารย์
ครับ
กินกันไว้ก่อนกินยังไง
วันละเม็ดเท่านั้นเอง
วันละเม็ดดูแลตัวเอง
วันละ1 เม็ด
ตอนเช้า
ตื่นเช้ามา1เม็ด
ปึ๊บน้ำตาม
ครับ ครับ
จบนะคะกับการดูแลสุขภาพนะถ้าไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคต่างๆที่อาจารย์พูดมาค่ะ BioAstin นะคะวันละ1เม็ดดูแลง่ายๆค่ะโปรโมชั่นอยู่กับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็เบอร์โทรข้างล่างค่ะให้คำปรึกษาได้สำหรับ call center นะคะสงสัยก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ
อายุ 59 ปีค่ะสุขภาพของตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อาการที่เป็นมากๆก็เห็นจะเป็นเข่า อาการนิ้วล็อกเวลาเดินโดยปกติเป็นคนใจร้อนนะเดินเร็ว แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนไม่ไหวเลยเดินเวลาจะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยต้องจับเข่า ซึ่งแล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนชอบดูทีวีแล้วเปิดเน็ตนะคะท่านก็มาเล่าถึงอาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดเนี่ยมันตรงกับ ตัวเราก็คือเข่า กับอาการนิ้วล็อกก็เลย จะเชื่อดีไม่ดีก็ยังไม่เชื่อทีเดียวนะคะเพราะปกติจะมีคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกพอฟังไป การที่เราจะเสียเงินสักนิดหน่อย เป็นการทดลองแต่ถ้าได้ผลคุ้มก็น่าจะลองดูนะก็เลยสั่งซื้อรู้สึกครั้งแรกจะสั่งซื้อแค่3ขวดก็ลองซื้อมาก็ยอมรับว่าขวดที่2นี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะมันมีความรู้สึกมือเรายังเจ็บและเจ็บมากขึ้นด้วยไอ้นิ้วล็อกเนี่ย พอกระปุกที่3อาการนิ้วล็อกนี่ยังไม่หายยังเจ็บเหมือนเดิมก็ยังบ่นนะอาจารย์หลอกเราหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมากินเกือบจะหมดกระปุกที่3รู้ละ เข่าเราดีขึ้นอะ เราก้าวเดินปกติต้องจับเข่านะโอ้โหเหมือนคนแก่เราแก่ขนาดนี้แล้วเหรอ อาการเข่าหาย เราไม่เจ็บไม่เสียวไอ้ตรงเข่าเวลาก้าวอะฮะเท่าที่รู้ว่าได้ผลเกือบ 90% ในความรู้สึกของตัวเรานะ เข้าไปเดือนที่3เนี่ยโอเคเลย เราเดินได้เร็วขึ้นไม่เหนื่อยและข้อสำคัญที่สุดผิวพรรณ การหลับเนี่ยเป็นคนหลับยากมากเดี๋ยวนี้หลับแบบดีฟเลยนะพอตื่นมาเรารู้สึกเรากระปี้กระเป๋า แล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึก คุ้มนะกับที่เราลงทุนเราซื้อเข้ามากินอ่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมหมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าพร้อมกับข้อสงสัยที่คุณผู้ชมมีอยู่เดี๋ยวฝันจะเป็นตัวแทนถามกับอาจารย์ให้นะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ภูริศนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันมนุษย์เราต้องดูแลตัวเองเป็นประจำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BioAstin ที่มีส่วนประกอบของ astaxanthin วิตามิน A วิตามิน E และลูทีน คำเตือน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค
และทั้งหมดที่เราได้เห็นก็คือคุณประโยชน์ที่เราได้จาก BioAstin นะครับที่สกัดจากสาหร่ายแดงธรรมชาติ ของแท้จากอเมริกา ต้อง BioAstin ฝาแดงเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับจากอย.และ FDA จากสหรัฐอเมริกานะครับและน่าเสียดายแล้วกันครับที่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับพบกันได้ใหม่ครับช่องนี้ที่นี่เวลาเดิมครับฝากไว้ด้วยสำหรับสุขภาพที่ดีด้วย BioAstin วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับ BioAstin ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากโรงงานในสหรัฐอเมริกา สุขภาพที่ดีต้องไขว่คว้าเรียกหา BioAstin ของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกา สาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกา BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ย้ำ BioAstin ฝาแดงเท่านั้น
จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก สู่ BioAstin ผลิตภัณฑ์เสริมสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนประกอบสำคัญคือสารแอสตาแซนทิน ที่สกัดได้จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก ด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถซึมผ่านร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคภัย ช่วยบำรุงสมอง บำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น ไม่เปราะแตกง่าย
อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ BioAstin ผลิตจากสาหร่ายแดง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ BioAstin ปิดฝากล่องเท่านั้น